ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ FC ทุกท่านครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับ FC คนใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้า วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของคาราวานนะครับ ชื่อเพลงเส้นทางเดินนะฮะ ขับร้องโดยคุณทองกรานธานา เพลงนี้มี FC ขอมาได้สักเดือน2เดือนแล้วล่ะครับ ก็ ช่วงนี้ เล่นคาราวานก็เลยจัดต่อเนื่องให้นะครับ <coughs> เพลงเส้นทางเดินเป็นเพลงที่เล่นง่ายครับ เพื่อนๆ คอร์ด intro นะจะมีอยู่ 3 คอร์ด มี E minor มี G มี D แล้วกลับมา E minor โทร2รอบนะครับ 2 รอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเริ่มยังไงนะเพื่อนๆจับ E minor นะครับ จับคอร์ด E minor แล้วก็ สาย 6 กับสาย 2 2 ครั้ง ทำงี้นะ Intro เขาจะเล่นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ คือเราต้องคิดก่อนนะครับว่าเราเล่นกีตาร์คนเดียวนะ เราเล่นกีตาร์คนเดียวเราจะ ทำยังไงนะครับ โทนเสียงที่เราจะใช้สูงกลางต่ำก็ ต้องคิดอีกนะครับ ปกติมันจะตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้ แต่เราจะต้องคุมจังหวะเล่นคอร์ดเมโลดี้ด้วย เราก็จะต้องใช้ เมโลดี้ในตัวคอร์ดของมันเป็นตัวเล่นนะครับ ต้องเป็นอย่างนั้น <coughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูใหม่นะครับ จับ E minor ดึงสาย5 สาย 6 กับสาย 2 2 ครั้ง จากนั้นก็มาเล่นสาย 1 ช่อง 5 กับ 7 สไลด์ช่อง 5 มา 7 ฮะ ของเส้น 1 เอาใหม่นะ ดึงสาย 2 กับสาย 6 ก่อน 2 ครั้ง เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ คือ แบ่งเป็น2 step แล้วกันนะ step แรกเนี่ยมันจะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็มา อันนี้คือ step ที่1 step ที่2ก็จะเป็นตรงนี้ สไลด์นะครับ นี้มันจะเป็น G แล้วเพื่อนๆก็สไลด์มาช่อง 5 เน้นเสียงเน้นสายที่1 สไลด์มาช่อง 5 ปุ๊บ เพื่อนๆก็สไลด์กลับมาช่องคอร์ด D เส้นทางที่เราเดินมา ใฝ่หาถึงความถูกต้อง ที่บทเพลงที่บรรเลงเป่าร้อง ข้ามวันเวลายาวนาน กี่รัฐบาลที่เปลี่ยน กี่แนวทางที่ค้นหา ได้ผ่านไป ผ่านไป เปลี่ยนไปตามกาล ประสานเสียงเพลงยุคใหม่ ก็คงลืมเสียงเพลงคนขับควาย ครับเพื่อนๆ เขาก็จะเล่นโดยประมาณนี้นะครับ เล่นโดยประมาณนี้ มันก็จะมี ช้ามีเร็ว มีช้ามีเร็ว มีช้ามีเร็ว เป็นอย่างนั้นนะครับ <coughs> พอช่วงที่มันเร็วเราก็ตีเอานะครับ ตียังไง ตีอย่างนี้ ตีอย่างนี้นะครับ กี่บทเพลงที่บรรเลงเป่าวร้อง ลักษณะนี้นะเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้ เพื่อนๆรู้แล้วนะว่า มันเล่นจังหวะยังไงมันตียังไงนะครับ แล้วก็ intro ยังไงก็ ผมได้สาธิตให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนกัน นะครับมาทวนกันว่าการ intro เนี่ยมี2 step นะ step ที่1เพื่อนๆดึงสาย2กับสาย6 2ครั้ง แล้วก็มาเล่นสาย1ช่อง5สไลด์มา7แล้วก็มาตรงนี้ จะมาเล่น ช่องที่10สาย1อย่างนี้ แล้วมาสาย2ช่อง2ช่อง3สายเปล่าแล้วก็5 7อันนี้คือ step 1นะครับดูใหม่ step 2มาเล่นสาย6นะครับช่อง2 3ลง G พอ G มันจะสไลด์มา A ช่อง5แล้วก็ถอยมา D นิ้วนางสาย2นะครับ เป็นอย่างนี้เพื่อนๆนะครับไม่ยากอะไรเลย เส้นทางที่เราเดินมา ใฝ่หาถึงความถูกต้อง ที่บทเพลงที่บรรเลงเป่าร้อง ข้ามวันเวลายาวนาน อันนี้เข้าเบาๆที่รัฐบาลที่เปลี่ ยน เร่ง แนวทางที่ค้นหา ได้ผ่านไป ผ่านไป ไปตามกาลโทษครับผ่านไป เปลี่ยนไปตามกาล เปลี่ยนสารเสียงเพลงยุคใหม่ ลืมเสียงเพลงคนกับควาย เขาก็จะเล่นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้จดเนื้อมาทั้งหมดนะเพื่อนๆผมจดมาแค่3วรรคเองนะ เพื่อนๆก็ ไปฟังแล้วก็จดกันเอาเองนะครับ <laughs> ยาวอยู่ อย่างนี้ไม่มีอะไรยากนะครับไม่มีอะไรยาก มีช้ามีเร็วในช่วงที่เขาช้าเราก็ เส้นทางที่เราเดินมา ไปหาถึงความถูกต้อง ที่บทเพลงที่บรรเลงเป่าร้อง เราก็จะมีท่อนส่งตรงนี้ทุกวรรคทุกวรรคทุกวรรคไปนะครับ <coughs> ท่อนส่งก็จะเหมือน intro นะครับ intro เดี๋ยวทวนนะจังหวะที่เพื่อนๆเวลาที่เราเข้าร้องแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ เกาช้าๆ เส้นทางที่เราเดินมา ใฝ่หาถึงความถูกต้อง นี่ก็จะเร็วแล้วนะครับ ที่บทเพลงที่บรรเลงเป่าร้อง เป็นอย่างนี้ <coughs> เรื่องจังหวะเรื่องการตีนะครับส่วนการ intro นะทวนรอบสุดท้าย จับ E minor ดึงสาย2กับสาย6 2ครั้ง สาย1เปล่า สาย1เปล่าแล้วสไลด์ช่อง5มา7 คือเวลาที่เราเล่นคนเดียวนะเพื่อนๆจะต้อง คิดนะว่าจะ หาเมโลดี้มา intro ยังไงนะครับ ทีมทันบ้างไม่ทันบ้าง <laughs> แต้มถึงไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็พยายามฝึกบ่อยๆนะครับก็จะได้ อันนี้ผมเพิ่งฝึก ตะกี้เนี่ย <laughs> ตีสี่นะครับ มาแกะให้ตีสี่นี่เองจดเนื้อเมื่อวานแล้วมาแกะคอร์ดตีสี่ แล้วก็มาลองเล่นถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะฮะคนที่เขาขอมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ ก็ลองไป ฝึกเล่นกันดูนะครับแล้วก็ต่อยอดให้มันดีขึ้นไปนะครับจุดไหนไม่ดีไม่ต้องจำไปนะฮะ ก็ลุงหนุ่ยฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับผม